ถามเลยนะ
ครับครับ
อาจารย์ให้อาจารย์กินน้ำก่อนเดี๋ยวรอแป๊บนึงอาจารย์กินน้ำก่อนอาจารย์ไปยุ่งเรื่องอะไรของเขาอาจารย์ระหว่างอั้มกับอาร์ตอาจารย์ไปยุ่งอะไรถามจริงๆอาจารย์เป็นนักวิทยาศาสตร์นะแล้วไปยุ่งอะไรเรื่องของเขาอาจารย์ไหนเล่าให้ผมฟังหน่อยเดี๋ยวผมอยากรู้
ก็อย่างนี้ก็คืออั้มเนี่ย อั้มเนี่ยเขาเคยแขวนอาจารย์อ๊อด
อ๋อเหรอ
เนี่ยเคยแขวนก็คืออาจารย์อ๊อดทะเลาะกับพี่หนุ่มใช่ไหมฮะ
อ่า
ทะเลาะกับพี่หนุ่มแล้วก็
พี่หนุ่มกรรชัย
ใช่ใช่ แล้วทีนี้องคาพยพพี่หนุ่มก็มาตะลุมบอลเราอะสมัย ที่ทะเลาะกันอะนะครับแล้วก็แกก็เอาอาจารย์อ๊อดไปแขวนไปนั่นไปนี่นะแล้วก็หลังจากที่คืนดีกับพี่หนุ่ม
อ่า
นะครับ เราก็เลย ต่อสายพี่หนุ่มก็ได้ <laughs> วันนี้พี่หนุ่มก็โทรมาให้ลบรูปออกเพราะว่าก็คือหลังจากที่คืนดีกับพี่หนุ่มเนี่ยก็เลยไปตะเวนคืนดีกับหลายๆคนหนึ่งในนั้นก็คือหมออั้ม
อ๋
นะก็เลยรู้จักแกนะครับก็เลยได้รู้จักนิสัยใจคอว่า
อ
<laughs> นั่นแหละรูปนี้แหละข้างซ้ายอาจารย์น็อตคือพี่หนุ่มเลยครับอยู่ด้วยกัน
อ๋อเหรอ
เออนั่นแหละลูก
อ๋อพี่หนุ่มกรรชัยอยู่ด้วย
ได้อยู่ด้วยพี่หนุ่มกรรชัยแล้วก็ทนายตุ๋ยก็อยู่ด้วยนะครับ
อ๋อ
ก็คือมันเป็นการเคลียร์กันนะก็คือว่าล้างไพ่หมดเลยแล้วก็
ไม่ต้องขึ้นลงขึ้นศาลเอาง่าย
คือพี่หนุ่ม ใช่ใช่ของพี่หนุ่มเนี่ยเคลียร์หมดแล้วทีนี้ก็มาไล่เคลียร์ทีละคนทีละคนไงทีนี้พอได้เจอหมออ้ำก็เลยรู้นิสัยเขาว่าเขาไม่ได้เป็นเหมือนที่เขาโพสต์อ่ะ
ๆอืม
ก็คือเขาโพสต์เนี่ยเขาจะปากหมาเขาจะเป็นอย่างนั้นอ่ะเขาจะ ร้ายอ่ะเขาจะร้ายในเฟซบุ๊กแต่พอเจอตัวจริงไม่ใช่แกแล้วพอแกมาเจอแต่ว่าแกก็บอกเช่นกันแกบอกโอ๊ยอาจารย์น้อยก็ไม่ใช่เลยอะไรเงี้ยก็เลยปรับความเข้าใจก็กินข้าวกันแล้วก็นัด
เออ อืม เออ
กันนะครับก็เลยคิดว่าโอเคเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งก็แค่นั้นเองนะครับ
อืม
ทีนี้มา คุณอาร์ตเนี่ยก็คนนครปฐมใช่ไหมก็อยู่แถวเนี้ยแต่เราก็อยู่นครปฐม
อ๋อ
บ้านอยู่นครปฐมแล้วอ้ำเขาก็อยู่ละอ้ำอยู่ราชบุรีก็เลยไปหน่อยนะก็จะนัดกินข้าวกันเนี่ยกำลังนัดกันอยู่อะไรเงี้ยแล้วมาเรื่องอาร์ตทีนี้เราก็ดูแล้วทีนี้
ครับ อืม
FC จะเราก็คุยกันในกลุ่มไลน์ก็คุยบอกว่าเออเนี่ยอาจารย์อ๊อดรู้สึกว่าอาร์ตเขาเริ่มไปไกลแล้วนะอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
เดี๋ยวจะโดนอ้ำเขาฟ้องเอาก็พูดมาประโยคนี้แหละไม่ได้มีอะไร
อ๋อ
เพราะว่าอาจารย์อ๊อดก็ผ่านคดีอะไรมาเยอะใช่ไหมครับ
เดี๋ยวก่อนนะเอางี้ถ้าลำดับคืออาจารย์อ๊อดกำลังบอกว่าเหมือนกับคนกำลังคุยให้ฟังว่าห่วงอาร์ตว่าเดี๋ยวจะโดนคดีอย่างนั้นหรือเปล่าอาจารย์
เราก็เลย ใช่ใช่ก็คือจะโดนเจ้าอ้ำอ่ะฟ้องเพราะว่าอ้ำเนี่ย
อ๋อ เออ
มันเป็นคนแรงนะมัน
เออ
เป็นคนแรงคือ
อ๋อเหรอ
ถึงจุดหนึ่งอ่ะเขาก็ดำเนินคดีไงเข้าใจไหมฮะอันนี้เราพอเราเห็นFC
เออ
พิมพ์มาเราก็เลยเอ๊ะ ก็เลยโพสต์ Facebook ก็ปกติ Facebook จะเราก็นานาสาระไม่ได้มีใครมากดอะไรอยู่แล้วกดหลักสิบอ่ะไม่คิดว่าจะมีใครมาดู
บ้านฟ้าอาจารย์เดี๋ยวของผมปิวอาจารย์ต้องเรียกบ้านฟ้าเดี๋ยวช่องผมปิว <laughs> เดี๋ยวช่องไปนี่เมย์เตือนแล้ว
บ้านฟ้าบ้านฟ้า
เขาเรียกว่าบ้านฟ้าเดี๋ยวปิวเดี๋ยวปิว
คือบ้านฟ้าบ้านฟ้าอาจารย์น็อตเนี่ย
นี่ฮะ เออ
ก็ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรมานานแล้วก็คนก็กดไลค์หลักสิบอะไรเราคิดว่าคงไม่มีอะไรหรอกก็เลยโพสต์ไปว่าอาร์ตไอ้ล้ำเส้นแล้วนะอะไรเงี้ยก็คือเรารู้ข้อกฎหมายไงก็บอกว่าอาร์ต
เออ อืม ไม่อาจารย์โทษนะขอถามแทรกคนเขาบอกอาจารย์ไปเกาะกระแสเขาหรือเปล่าเพราะตอนนั้นกำลังพีคมากอาจารย์อ๊อดเหมือนกับวิ่งเข้าไปหาแสงเหมือนกัน
กอกระแสเหรอ โอ้โหอาจารย์น็อตหิวแสงเหรอเนี่ย
เออเขามองอย่างนั้น <laughs> มีคนมอง อ่ะและ
ก็แล้วแต่คนจะคิดโอ้นี่เราหิวแสงเนี่ยเราก็อยู่ของเรานะ
เออไม่แต่อาจารย์พออาจารย์ไปโพสต์ไงปุ๊บมันกลายว่าอาจารย์เลือกข้างแล้วไงอยู่ๆคนก็เลยบอกอ้าวอาจารย์อ๊อดเลือกข้างอ้ำ
มันไม่ใช่เลือกข้างก็คือว่าเรารู้ว่า คือเดาความคิดอะตอนนั้นก็ยังไม่ได้คุยกับอ้ำนะแต่ว่า
อืม
มันเริ่ม offside แล้วเริ่มบูลลี่เริ่มหลายเรื่องอะนะไอ้หมอเตี้ยอะไรมันเริ่มมาเป็นแนวนี้ไปแล้วไง
เออเอออ๋อคำพูดอาร์ต
นะครับ เราก็เลยเตือนแล้วทีเนี้ยพอเราเตือนปุ๊บ มันก็ไม่มีใครมาเม้นเลยหรอกแต่เราก็เม้นเล่นๆของเจ้าหน้าอย่าให้พี่ออสหงุดหงิดก็ไอ้เม้นนั่นแหละปรากฏว่าอาจารย์ออสก็มีศัตรูอยู่ค่อนข้างเยอะหนึ่งในนั้นก็คือไอ้กะโหลกแดง
เออ อ่า
ไอ้กะโหลกแดงมันก็เลยแคปตัวเนี้ยไป ที่คอมเมนต์ของคุณอาร์ต
อ๋ออาร์ตก็เลยมาตอบ
อาร์ตก็เลยมาตอบมาถามอะไรแล้วตอนนั้นอาจารย์ออสกำลังยุ่งอยู่ไม่ได้หิวแสงหรือว่าอะไรก็อยู่ใช่ฮะเขาก็มาเม้นตอบมาเม้นมาเม้นมาเม้นถามอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นอ่ะประชุมอยู่เพราะว่าวันกลางวันต้องทำงานของมหาวิทยาลัย
เออ อืม เออ ไม่ อาจารย์ไม่นึงเพราะเดี๋ยวใครไม่ได้ตามอาจารย์เนี่ยไปบอกว่าน้องอาร์ตควรหยุดได้แล้วรู้สึกว่าจะล้ำเส้นหมออ้ำแล้ว
ใช่ใช่ใช่อาจารย์ออสโพส
อาร์ตพศุตม์ก็เลยเข้ามาตอบว่าด้วยความเคารพครับและที่มันล้ำเส้นคนอื่นอาจารย์ทำไมไม่เตือนเหรอเออเอาตรงนี้ก่อนอาจารย์
คือ
ทำไมอาจารย์ไม่เตือนอ้ำเอ้ยเตือนหมออ้ำบ้างอะ
เดี๋ยว มันมีมากกว่านี้ก็คืออาจารย์น็อตโพสต์คำว่าล้ำเส้นแล้วใช่ไหมแล้วอาจารย์น็อตไปโพสต์คอมเมนต์ว่าอย่าให้พี่ออสหงุดหงิดแล้วทีเนี้ยไอ้กระโหลกแดงเนี่ยเลสเกลเนี่ยมันก็แคปไปที่เฟซบุ๊กของคุณอาร์ต
เออ เออ
แล้วอาร์ตก็เลยมาตอบตรงนี้นะฮะมาตอบตรงนี้พอมาตอบตรงนี้ปุ๊บอาจารย์เราก็ยุ่งๆอยู่ว่าประชุมวันนั้นประชุมทั้งวันเลยนะครับก็เลยมานั่งพิมพ์นะนั่งพิมพ์ไปทั้งหมด4ข้อมันก็คืออันที่หนึ่ง
เออ อืม อืม
หมออ้ำเนี่ยเขาไม่ได้เอ่ยชื่อใครเราก็พูดตรงๆอ่ะ
เออ
ไม่ได้เอ่ยชื่อใครเพราะว่าอาจารย์น็อตเคยฟ้องคนที่มาด่าแต่แล้วเราไม่เอ่ยชื่อเนี่ยสามยกหมด
เออ
ก็คือไม่ได้เอ่ยชื่อใครอันที่สองก็คือเมื่ออาร์ตบอกว่าเป็นตัวเองใช่ไหมฮะ
อืม อืม
อาร์ตบอกว่าเป็นตัวเองอ้ำมันก็ขอโทษนะอันนี้ข้อสองใช่ไหมครับ
อืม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  เออ
อันที่สามอาร์ตโกรธอาร์ตก็เลยไปต่อว่าแต่ว่ามันเริ่มล้ำเส้น
อืม
ในที่นี้ก็คือว่าล้ำเส้นมาตรา329นะฮะก็คือคนที่จะหมิ่นประมาทกันเนี่ยมันเขาเรียกว่ามาตรา328ใช่ไหมครับแต่ว่ามันจะมีข้อยกเว้นนะคุณพุทธกับคุณเมย์ข้อยกเว้นการหมิ่นประมาทคือมาตรา329ที่อาจารย์น็อตรอดทุกครั้งเนี่ยคือมาตรา329มาตรา 329มี2อันครับที่หลักๆเลยก็คือปกป้องตนเองนะที่อาร์ตกำลังทำนี่คือปกป้องตนเอง
อืม อืม เออเออ
ก็คือ คิดว่ามันมาด่ากูนะกูก็ด่ามันคืนอะไรเงี้ยเนี่ยอาจารย์น็อตรอดอย่างนี้หมดเลย
เออเออ อืมอืม
พี่เดมาด่าผมก่อนผมด่าพี่เดผมไม่ผิดอะไรประมาณเนี้ยแต่เราก็จะรอดตลอดใครมาฟ้องอาจารย์น็อต
เออเออ เออ
คือเราไม่เคยทำใครมีคนมาด่าเราก่อนเราไปด่ากลับอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเข้ามาตรา329อันที่สองมาตรา329ก็คือวิจารณ์โดยสุจริต
อืม
นะเช่นคุณพุทธหล่อจังเลยอะไรวิจารณ์ไปอย่างเงี้ยนะฮะ
อืมอืม
สุจริตก็มาฟ้องอะไรก็หลุดได้แต่ทีนี้เราก็บอกว่าของอาร์ตมันอาจจะเลยเส้นมาตรา329แล้วก็เดี๋ยวจะโดนฟ้อง
อืม อ๋อ
ก็แค่เตือนแค่นั้นแหละแล้วก็ข้อที่สี่ก็บอกว่าไอ้ที่เตือนก็คือด้วยความรักไม่ได้คิดอะไรเลยแล้วก็
อ่า
คดีเหล่านี้ถ้ามันจะหยุดได้ก็หยุดด้วยตัวเรา นะครับแล้วก็ไม่เชื่อก็ไปถามพี่หนุ่มดูแล้วก็คอมเมนต์ตอนสุดท้ายอาจารย์น็อตผ่านพี่ผ่านเรื่องนี้มาหมดแล้วก็พูดแค่นี้แหละฮะถ้าไปอ่านไม่รู้ว่าทีมงานคุณพุทธมีไหม
อ่า อ่า โอเคครับโอเคคืออาจารย์จะบอกว่าแค่เตือนกลัวหวังดีจริงเหรอ
ที่ทาง เตือนแค่เตือน
เอาจริงเอาจริงเออ
ครับไม่มีอะไรเลย
หวังดีกับอาร์ตจริงเหรออาจารย์
ก็หวังดีหวังดีหวังดี
ฮะ เออแล้วทำไมไม่ไปเตือนหมออ้ำบ้างอ่ะเขาถามกลับทำไมอาจารย์ไม่ไปเตือนหมออ้ำ
ก็บอก หมออ้ำโทรหมออ้ำโทรนะครับก็โทรศัพท์โทรก็ถามว่าหนึ่งอ้ำ
เออว่าไงบ้าง นี่อยากรู้เข้าไปหากล้องเลยนะเนี่ยอยากรู้จะมุดไปหาอาจารย์แล้วนะทำไมหมอนี่อยากรู้มาก
ก็เลยถามว่าเฮ้ยอ้ำ
เออเออ
สรุปว่าอาร์ตที่มึงพูดน่ะมันใครนะฮะเขาก็บอกเอ้ยผมไม่ได้หมายถึงใครเลยอาจารย์อ๊อดไม่รู้จักเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ก็แล้วมันคือใครล่ะอะไรเงี้ย
เออ เออ
เขาก็บอกว่าเป็นมีคนมาเล่าให้ฟังไม่รู้ว่าคือใครแต่
อืม
ว่าผมบอกพี่ไม่ได้โอ้โหนี่นึก
เอาจริงนะอาจารย์เป็นนักวิทยาศาสตร์ผมถามแทรกเลยอาจารย์ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์อาจารย์เชื่อเหรอว่าที่หมออ้ำกำลังพูดถึงไม่ใช่อาร์ตพศุตม์อ่ะมุมของรองศาสตราจารย์ดรวีระชัยพุทธวงศ์เชื่อไหม
ถึงเขาเลย คืออ่าน ในใจนะไม่เชื่อแต่ว่า
อ่าอ่า
ในทางกฎหมายน่ะคือต่อให้คือเราขึ้นศาลบ่อยไง
รู้มันก็ต้องหาทางหลบอะถูกไหมไม่งั้นมันจะต้องโดนฟ้อง
โอ้โห เอาง่ายๆอะคดีอาจารย์อ๊อดนะอาจารย์อ๊อดก็ไปพาดพิงทนายจุกกลัวอะ
อ่าใช่
ปรากฏว่าอัจฉริยะก็พาดพิงทนายจุกกรูเหมือนกัน
อ่า เออ
แล้วพี่เดย์ฟ้องทั้งสองคนนะ
เออเออ
อัจฉริยะติดคุกอาจารย์อ๊อดรอดอ่ะ
เออ เพราะอะไร
เพราะว่าอาจารย์อ๊อดบอกอาจารย์อ๊อดทำหนังสือไปหาสภาทนายความถามว่ามีทนายจุกกรูอยู่ไหมสภาทนายความตอบว่าไม่มีฮะอาจารย์อ๊อดก็เอานี้ไปยื่นศาลไง
อ๋อมันก็ต้องมีข้อที่จะแบบเอาหมายจะเรียกไงว่าเลี่ยงให้ได้หรือสู้ให้ได้
ก็เราไม่ได้หมายถึงแกจริงๆเพราะแกไปออกช่อง8รายการของแพรรี่แกก็บอกว่าแกต้องชื่อจุกกรูถ้าจุกกรูไม่ใช่มีไม่ตีไม่ใช่ไงแกก็บอกอย่างนี้ไงเราก็เอาตรงนี้ไปยื่นศาลไงซึ่งเราพิมพ์มีไม่ตีไง
เออ เออเออเอาไว้เดี๋ยวกลับมาตรงนี้ก่อนเอากลับมาตรงนี้ก่อนของจุ๊บกู้ไว้ก่อนเดี๋ยวมีคดีเพิ่มเอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้อาจารย์เชื่อใช่ไหมว่าสิ่งที่หมออ้ำกำลังพูดก็คืออาร์ตพศุตม์นั่นแหละ
ทีนี้อาจารย์ก็ ก็คือ ก็เชื่อแต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าอ้ำมันฟ้องอ่ะ
เออ
มันเราผ่านตรงนี้มาแล้วเรารู้ไงว่า
อ๋อ
พอเข้าใจไหมครับไม่ได้หิวแสงไม่ได้เลยเพราะว่า
กำลังจะบอกว่าคำบาง
อาจารย์อ๊อด
คำบางคำที่อาร์ตเขียนอาจารย์บอกว่าถ้าผมเตือนเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่อาร์ตจะโดนฟ้องได้ถ้าอ้ำจะเอาถูกไหมอาจารย์
ต้องถูกต้องอาจารย์อ๊อดเลยโทรหาอ้ำไงก็ถามประโยคแรกก็ถามว่าสรุปอาร์ตคือใครเขาก็ตอบแต่เราก็เฉยๆนะไม่ได้ว่าอะไรคืออาจารย์อ๊อดไม่อยากจะไปลงตามดราม่าชาวเน็ตแต่ว่าพูดถึงข้อเท็จจริงถ้าขึ้นศาลนะครับ
เออ อืม
ถ้าขึ้นศาลมันไม่สนุกหรอกอาร์ตเอ้ยนะไอ้ขายหมูทอดมาเนี่ยจะพอจ่ายค่าทนายไหมมันหลายเรื่องไงแล้วมันเสียเวลาแล้วก็ผมรู้นิสัยอั้มเพราะอั้มเขา
อืม อืม อืม
fight กับผมเนี่ยหนักมากเลยนะตอนสู้นะ
อาจารย์กี่คดีถามจริงกับอ้ำกี่คดีอ่ะ
กับอั้มก็มีฟ้องกันหนึ่งคดีแล้วกำลังจะเริ่มฟ้องกันมากขึ้น ทางพี่หนุ่มก็บอกว่าเคลียร์กันเถอะเพราะว่าเคลียร์กับพี่แล้วอะไร
อื มอืมอืม
จบ เพราะว่าของพี่หนุ่มนี่ก็14คดีก็เคลียร์จบใช่ไหม
อืม กับอาจารย์อ๊อดถูกไหม
อาจารย์อ๊อดโดน
เนี่ยใช่ผมเห็นอยู่เออ เอา
เพราะฉะนั้นเราเลยรู้ไงว่าน้องทั้งคู่อ่ะเป็นดาราแล้วก็น่ารักไม่น่าจะถลำลึกไอ้ที่โซเชียลเขาเรียกว่าศึกมันชนะศึกมันสะใจไงแต่ว่ามันคือสงครามถ้ามันรบกันอ่ะ
อืม อืม
มันชนะศึกแต่มันไม่ได้ชนะสงครามก็เหมือนอาจารย์อ๊อดอ่ะโพสต์ด่าสมัยก่อนที่ทะเลาะกับพี่หนุ่มอ่ะโพสต์แซะแกโพสต์นั่นมันก็สะใจไงแต่หมายศาลมาที่บ้านกองอยู่มา
อืม เข้าใจไม่แต่มันมีบางประโยคไงที่อาจารย์อ๊อดบอกอย่าให้ออสหงุดหงิดมันก็เหมือนไอ้คำแบบนี้อาจารย์คนมามองว่าอาจารย์เลือกไปเรียบร้อยแล้วว่าอยู่กับอ้ำทุกวันนี้พอจูบปากกันเสร็จคราวนี้ไปอยู่กับเขาเลยแล้วก็เหมือนกับซัดอาร์ตไงคนเลยมองอย่างเงี้ยอย่าให้ออสหงุดหงิด
14คดี แซว FC อาจารย์ เดี๋ยว คือมันเป็นคอมเมนต์ต่อก็คือเห็นแล้วมันหงุดหงิดก็คือว่าเอ๊ะมันจะอะไรกันนะกันหนาอะไรเงี้ยมันไม่จบอ่ะก็คือคนนึง
อ่า
ขอโทษแล้วคนนึงก็ยังไม่จบก็เล่นต่ออะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าคดีมาเราก็นึกถึงตัวเองอะมันก็พลุงพลังอ่ะแล้วทีนี้ถ้าแล้วผมรู้นิสัยอ้ำเนี่ยโอ้โหสู้หนักสู้หนัก
อืม อ่า เอางี้ อาจารย์คิดว่าอ้ำเขาจะฟ้องอาร์ตไหมถามจริงในฐานะเคยเป็นคู่กรณี
ก็ตอนแรกเนี่ยจะน็อตมั่นใจว่าเขาจะฟ้องแต่ว่าพอโทรศัพท์จะน็อตขอเลยว่าอ้ำอย่าฟ้องนะเขาบอกได้ครับอาจารย์ผม
อาจารย์ขอเลยเหรอ
ขอครับขอเลย
อุ้ยจะมาอ้างว่าเป็นคนดีตอนนี้ไม่ได้นะว่าแมนว่าเขาบอกเคมว่าแหมเนี่ยไปขอให้อาร์ตแล้วอาจารย์ตอบดิ
ไปดู ไปดูในเพจ จะน็อตดิ เดี๋ยวต่อสายเจ้าอ้ำก็ได้เดี๋ยวเบอร์อยู่ไหนเนี่ย
จริงว่าเอาต่อเลยอาจารย์ หมออ้ำจะคุยไหม <laughs> เออ
อาจารย์ก็ขอจริงๆขอจริงๆ
อาจารย์ไปขอให้เลยเหรออย่าฟ้อง
ขอจริงว่าอย่าฟ้องอาร์ตนะอะไรเงี้ยให้อดทนอะไรเงี้ยบอกว่าครับครับพี่ออสขอบคุณมากเลยครับอะไรเงี้ย
แล้วฟ้องป่ะเขาจะไม่ฟ้องเหรอ
ก็ที่คุยกับอาจารย์ก็คือไม่ฟ้องนะครับไม่ฟ้องทีนี้พอมาดูเจ้าอาร์ตเนี่ยมันก็โอเคไงก็เบาลงไม่ได้มีอะไรครับก็ถามอยู่นั่นแหละว่าอะไรนะไอ้
กามโตพระเอกกามโตคือใคร
กล้ามโตคือใครเจ้าจะไปตอบแล้วนะอานนท์อะไรนะอานนท์
อโนชวัตเตอร์
คนเหล็ก
เหล็ก เพราะนั้นยืนยันว่ายังไงหมออ้ำก็ไม่ฟ้องหรือว่าถ้าอาร์ตยังไม่หยุดมีสิทธิ์ที่ว่าอาร์ตจะโดนฟ้อง
คือถ้า offside มากกว่านี้ก็มีสิทธิ์เหมือนกันครับเช่นเรื่อง
อ้าว
วิชาชีพเรื่องอะไรพวกนี้ก็อะไรที่มันกระทบการทำมาหาได้เพราะว่า มันคือถ้าคนเราจะรู้สึกอึดอัดก็เมื่อเสียผลประโยชน์ไงเช่นถ้าไปกระทบเรื่องคลินิกหรืออะไรพวกนี้เริ่มละ
อืม อืม อ๋อมีสิทธิ์
ก็เพราะนั้นเราก็ได้แต่เตือนว่าเฮ้ยพอแบบว่าเป็นอะไร น่ารักเป็นดราม่า FC ได้แห่
เอาเงี้ย ผมถามสมมตินะสมมติอาจารย์อ๊อดสมมตินะเกิดผมไม่รู้หมออ้ำฟ้องไม่ฟ้องนะสมมติเกิดหมออ้ำฟ้องขึ้นมาจริงๆแนวทางการสู้คดีในฐานะคนโดนคดีหมิ่นเยอะเนี่ยนะฮะ อาจารย์มองว่าหมออ้ำมีเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะสูงกว่าไหม
คือถ้าอ้ำฟ้องอ้ำต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเขา คือไม่ได้ปกป้องตนเองอ่ะโดยสมควรแก่เหตุเขาเรียกว่าตามครรลองคลองธรรมอ่ะเช่นไม่ได้พูดกันเรื่องเนี้ยไม่ได้พูดกันเรื่องพระเอกกล้ามโตแล้วไปเรื่องอื่นละ
อืม อืมอืมอืม
คือถ้าพูดเรื่องกล้ามโตก็ต้องเป็นกล้ามโตไงกล้ามโตคือใครอะไรยังไงใช่ไหมแต่ถ้าไปเรื่องอื่นเช่นไปสมมตินะเช่นไปทำลายหรือว่าไปดักทางทำมาหาได้เขาอะทำให้เขาเสียหายอะ
อืม อ๋อเออเออ
ตรงนี้เขาฟ้องได้แล้วมันจะหลุดจากมาตรา329ไปเลยแล้วก็อันที่สอง
ไม่ได้ปกป้องตัวเองละ
ใช่ไม่ได้ปกป้องตนเองอันที่สองเนี่ยแนวสู้นะก็คือวิจารณ์โดยสุจริตเพราะว่าอ้ำเป็นบุคคลสาธารณะเป็นดารานะฮะก็ต้องมาดูว่าสุจริตจริงหรือเปล่าก็มีความโกรธแค้นกันเนี่ยเพราะฉะนั้นสู้ได้แล้วอ้ำเขาผ่านคดีมาเยอะคดีเขาเยอะ
อืม อืม อืมอืม
ไม่แพ้อาจารย์อ๊อดแล้วกันฮะสมรภูมิอ้ำอ่ะ
เออ เพราะฉะนั้นก็เราจะบอกว่าอาร์ตก็เสี่ยงก็ยังไม่หยุด
เราก็เลยบอกว่าอาร์ตเนี่ยเหมือนเด็กอนุบาลนะพูดง่ายๆนะในวงการ
โอ้ยอาจารย์
ใน
เดี๋ยวเอาใหม่ที่บอกว่าอาร์ตเหมือนเด็กอนุบาลเหรอ
วง เหมือนเด็กอนุบาลในวงการคดีอ่ะพูดอย่างนี้
อ๋อเหมือนเด็กอนุบาลในวงการคดี
ในวงการคดี ในวงการคดี แต่วงการนักกล้ามของเขาเบอร์หนึ่งอ่ะโอเคอาจจะแพ้คนเหล็กตรงไหนนั่นแหละ
อืม เออ เอาอีกนิดนึงนะเดี๋ยวเราไม่อยากรบกวนทะเลาะอะไรกับออยศรีเอาจริงทะเลาะอะไรถามจริงคือผมเนี่ยจะหาว่าผมโทษนะอาจารย์จะหาผมเสือกก็ได้คือผมอยากทำไมมันแทรกกันไปแทรกกันมามันคุยกันดีๆไม่ได้เหรอ
เดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวจะพูดเหมือนทนายตั้มไหมจะพูดเหมือนทนายตั้มป่ะ
อะไรนะอะไรนะอาจารย์
ทนายตั้มเขาบอกว่าไงนะทนายตั้มที่ติดคุกอยู่อ่ะ
ทำไมอะ
บอกอะไรอ่ะ
เรื่องอะไร บอกว่าอะไรอาจารย์
ไม่สบายก็ไปกินยาตั้มบอกอ่ะ
เออกำลังจะบอกออยเหรอ
ไม่ได้บอกเดี๋ยวมันฟ้องอีกเดี๋ยว
อ๋อ ไม่อาจารย์ทะเลาะอะไรถามสิเขาบอกเมื่อวานเขาคุยนะคือตอนนี้มันกลายเป็นตอนนี้5อแล้วนะมีอ้ำอาร์ต
โอ้อย่าเอามาเลย
ออยออสอุ้งอิงต้องรวม5อแล้วนะเนี่ย5ออลเวงแล้วนะตอนนี้อาจารย์ทะเลาะอะไรถามจริง
เนี่ยรอฟังอุ้งอิงอยู่เนี่ยอุ้งอิงเขาจะว่ายังไงแต่น้อยก็รอวันนี้ทั้งวันไม่ออกมาเลยนะอุ้งอิงอ่ะ
อุ้ยนายกคงไม่มาคุยเรื่องนี้หรอกอาจารย์
นะฮะ
ด้วยอาจารย์ทะเลาะอะไรถามจริงอาจารย์เล่าได้ป่ะเอานิดนึงก็ได้อาจารย์ทะเลาะอะไรกับ
อ่ะก็ เริ่มก็มาตั้งแต่ทะเลาะกับพี่หนุ่มนั่นแหละนะครับ
เออ
อาจารย์น้อยก็ใช้แฟนเขาเป็นทนาย
อ๋อเหรอ แล้วไงอาจารย์เอาต่อดิอาจารย์กำลังอยากลุ้นเลย
แล้วเราก็ปลดแฟนเขาอย่างนั้นแหละเอาแค่นี้พอเดี๋ยวโดนมันฟ้อง
<laughs> แล้วไงแล้ว
แม่ป่านี้มันแคปไปลงแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็ด่าเจ้านั่นนะทั้งวันทั้งคืนอ่ะนะ
<laughs> อาจารย์โกรธป่ะถามจริงโกรธไหม
ไม่โกรธไม่โกรธเจอออยสีเจอที่ศาลเจ้านั้นยังยกอย่างนี้ให้เลยอะยก
ยกไงยกอย่างเงี้ยยกไงโทษยกไงยกไงอ๋ออ๋อ
ยกอย่างนี้ I love you I love you
อ๋อโอเคโทษโทษโทษ
ไม่ได้ยกนิ้วกลางไม่ได้ยกนิ้วกลางนิ้วกลางนิ้วกลางนั่นเป็นเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งยกให้
เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังมั่นใจว่าหมออ้ำจะยังไม่ฟ้องแต่ถ้าอาร์ตเลยเถิดอาร์ตโดนแน่
ใช่ก็คือว่าอ้ำเนี่ยเขา คือเขาโชคโชนอ่ะเรื่องคดีความอ่ะง่ายๆคือสู้อาจารย์อ๊อดได้สมศักดิ์ศรีเลยแหละนะฮะ คืออาจารย์อ๊อดจะรู้ไงส่วนอาร์ตเนี่ยมันเด็กอนุบาลในวงการคดีความเพราะฉะนั้น คือถลำลึกไปแน่คือเหมือนโดนขุดหลุมดักอ่ะใช้คำนี้แล้วกัน
อ่ะถ้าฟังมุมมองก็เหมือนกับอาจารย์อ๊อดก็เตือนหวังดีนะถ้าฟังอย่างนี้เฮ้ยหยุดก่อนเพราะถ้าพลาดคุณซวย
นะสังเกต หวังดีหวังดีไม่ได้หิวแสงเพราะว่ามีแสงอยู่แล้ว
อาจารย์มีแสงหรือมีคดีเอาให้ชัด
มีแสงอะดูหน้าผากเลยดู
<laughs> ยาสีฟันเขาใช้ดีนะ ยาสีฟันอาจารย์
เอาอีกว่าเดี๋ยวส่งไว้ให้ใช้ฟรีใช้ฟรีแล้วส่งไว้ให้ช่องแปด
เดี๋ยวซื้อเลยเดี๋ยวซื้อไม่เป็นไร
เอาอยู่ใกล้ๆกันเองขับรถผ่านทุกวันมองตึกตลอดเวลาไปกินผัดไทยอ่ะ
<laughs> ขอบคุณอาจารย์อ๊อดขอบคุณมากนะครับวันนี้